ที่บ่าวโชคถามไว้ครับว่าหมองนี้บ่าวโชคจะปลูกหยังนะครับ ระหว่าง ยางนาทุเรียน และก็สะเดาทวายนะครับ วันนี้มีคำตอบครับเฉลยครับอายุด้านหลังครับ ให้ตอบถึงแน่นอนครับ นี่ครับพี่น้อง ที่บ่าวโชคจะปลูกครับ สะเดาทวายครับ ให้สาวเขียวปลูกครับจังจะได้ออกดอกดีๆครับ ข้างล่างผมร่องพื้นด้วยปุ๋ยคอกแล้วครับ เป็นปุ๋ยคอกที่มักไว้โดนแล้วครับ ตั้ง โอเคตั้งเลยผม ผมกาบ้านนี่แหละพอดี ครับให้สาวเขียวจัดเลยครับผม ว่าโชคยื่นคุ้ม <laughs> อ่าให้ไวให้ไว อ่าโอ้ดีมากๆที่เลือกสะเดาก็คือว่ามันตอนกิ่งได้ครับแล้วก็ สามารถเก็บดอกขายเก็บยอดขายได้ครับ ออกดอกนอกฤดูนะครับ ผมได้เลือกสะเดาครับทุเรียนนี่ก็อยากปลูกอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าผมเบิ่งแล้วมันมันต้องใส่ยาหลายโพดนะครับ ถ้าบ่มียาก็คือสิบ่ได้กินครับ ทุเรียนแล้วอีกอย่างหนึ่งพื้นที่ผมก็บ่หลายครับ แล้วก็ยางนาที่บ่เลือกก็คือ อ่าก็คือว่าล่ะครับ พื้นที่ผมมันหน่อย การปลูกเห็ดก็ ผมมองว่ามันก็ได้แค่ครั้งเดียวครับ ฤดูกาลเดียวกับเบิดอ่าผมก็เลยเลือกสะเดาดีกว่า ตอนกิ่งได้เรื่อยๆย่ำเถาย่ำเกียไปใส่บ่ได้อยู่สวนครับ ตอนกิ่งครับ ตอนกิ่งขายเอาพี่น้องประมาณนั้นล่ะตอนกิ่งเก็บยอดประมาณนั้นล่ะครับ ก็เลยเลือกสะเดาครับผมบ่ได้ตอบถึงแน่นอนครับ
โอเคไปผู้จัดการ
อ่า
ท่านประธาน
อืมเอา